บทความเสียงจากคอลัมน์เรื่องน่ารู้ ศูนย์วิชาการด้านการรู้เท่าทันสื่อของผู้สูงอายุ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัย Mahidol ห้องแห่งเสียงสะท้อน ปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์ที่แก้ไขได้ด้วยความเข้าใจ เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชญานี พูลผล คุณเคยดูหน้าบัญชี Facebook ของเพื่อนหรือไม่ หากเคยจะพบว่าเรื่องราวที่ปรากฏในหน้าฟีด Facebook ของเพื่อนนั้น แตกต่างจากหน้าฟีด Facebook ของคุณ ซึ่งหน้าฟีด Facebook ได้สะท้อนความเป็นตัวตนของเจ้าของบัญชี ว่ามีไลฟ์สไตล์แบบไหน มีงานอดิเรกอะไร ติดตามดาราหรือสนับสนุนพรรคการเมืองใด แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาคุณค้นหาสินค้าสักอย่างหนึ่งในสื่อออนไลน์ เช่น เครื่องฟอกอากาศ เมื่อคุณเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จะปรากฏโฆษณาเครื่องฟอกอากาศเป็นจำนวนมาก บรรดาร้านค้าออนไลน์บนเว็บไซต์และสื่อสังคมจะยกขบวนเครื่องฟอกอากาศมากมายหลายยี่ห้อ มานำเสนอในทุกช่องทาง โดยที่คุณไม่ต้องค้นหาเอง ปรากฏการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากผลของ Echo Chamber หรือนักวิชาการไทยแปลว่า ห้องแห่งเสียงสะท้อน เป็นการอธิบายถึงสถานการณ์ที่คนได้ยินหรือรับรู้แต่ความคิดเห็นแบบเดียวกัน ซึ่งไม่เพียงเกิดขึ้นเฉพาะในโลกออนไลน์เท่านั้น แต่เมื่อเราได้คลุกคลีกับคนที่คิดเหมือนกับเรา ชอบแบบเดียวกับเรา อยู่ในกลุ่มของคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกัน ทำให้เราได้รับรู้และซึมซับความคิดเห็นหรือความจริงเพียงด้านเดียว จนในปัจจุบัน Echo Chamber ถูกนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสื่อออนไลน์ สถานการณ์ที่คนจะได้ยินเพียงความคิด ข้อมูลและความเชื่อแบบเดียวกัน หรือทิศทางเดียวกันในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ซึ่งเป็นพื้นที่ในการสร้างห้องแห่งเสียงสะท้อน หรือนักวิชาการบางคนได้เปรียบเทียบว่าเป็นการสร้างฟองสบู่ขนาดใหญ่ ห่อหุ้มเราไว้กับข้อมูลข่าวสารที่ตอกย้ำความคิด ความเชื่อที่มีอยู่เดิมมากกว่าข้อมูลที่แตกต่างหรือขัดแย้ง โดยสภาวะเช่นนี้เรียกว่า Filter Bubble หรือตัวกรองฟองสบู่ ห้องแห่งเสียงสะท้อนหรือตัวกรองฟองสบู่ เป็นวิธีการอุปมาอุปไมยเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดจากทั้งการกระทำของผู้ใช้สื่อเอง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเพื่อน การติดตาม การแสดงความคิดเห็น การแชร์หรือการกดไลค์ พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นการกลั่นกรองเนื้อหาโดยผู้ใช้ รวมทั้งยังมีระบบเทคโนโลยีอัลกอริทึมในการจัดการกลั่นกรองและคัดเลือกเนื้อหาให้แก่ผู้ใช้แต่ละคน โดยจัดแจงข้อมูลที่นำเสนอให้ถูกจริตกับผู้ใช้ เช่น เป็นเพื่อนกับใคร กดไลค์ให้กับเนื้อหาแบบใด เป็นต้น ดังนั้นตัวผู้ใช้สื่อสังคมและระบบทางเทคโนโลยี จึงเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ตัวเราเองตกอยู่ในวงล้อมของคนที่คิดเหมือนเหมือนกัน เป็นการตอกย้ำความคิดที่มีร่วมกับคนในกลุ่มเดียวกัน จากการศึกษากลไกและคุณลักษณะของห้องแห่งเสียงสะท้อนในสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย พบว่าผลจากห้องแห่งเสียงสะท้อนทำให้เกิดการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเท็จได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งเป็นผลมาจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียที่พร้อมจะเผยแพร่ข้อมูลที่ตรงกับความคิดความเชื่อเดิมของตน โดยไม่ได้ตรวจสอบหรือเปรียบเทียบข้อมูลจากแหล่งอื่น หรือชุดข้อมูลอื่น ที่มีเนื้อหาแตกต่างจากกลุ่มของตน นอกจากปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดข้อมูลเท็จแล้ว ยังพบว่าผลจากห้องแห่งเสียงสะท้อนมีบทบาทสำคัญในทางการเมือง โดยนักวิชาการชาวตะวันตกที่ชื่อคีนกับซอลเทอร์ อธิบายว่าเทคโนโลยีและสื่อสังคม เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการแบ่งขั้วทางการเมือง และเกิดความแตกแยกทางการเมืองอย่างชัดเจน กล่าวคือ ทุกวันนี้เราถูกห่อหุ้มด้วยตัวกรองฟองสบู่ให้ติดอยู่กับชุดข้อมูลความเชื่อบางอย่าง รวมทั้งยังมีแนวโน้มที่จะแสวงหาข้อมูลที่สอดคล้องกับความคิดความเชื่อแบบเดิมของตน มีอคติในการเลือกรับและเลือกที่จะเชื่อข้อมูลที่ตรงใจ โดยทางการเมืองมักจะใช้ประโยชน์จากห้องแห่งเสียงสะท้อนนี้ ตอกย้ำและยืนยันความคิดความเชื่อของเราให้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของคนที่มีความคิดเห็นเหมือนๆกัน จนกลายเป็นความคิดแบบสุดโต่งของกลุ่มการเมืองแบบแบ่งขั้ว ก่อให้เกิดความแตกต่างจนกลายเป็นความแตกแยกระหว่างพวกเราและพวกเขา ปัญหาของห้องแห่งเสียงสะท้อนคือ เราแต่ละคนอยู่ในห้องแห่งเสียงสะท้อนคนละห้องกัน หรือบางทีเหมือนเป็นคนละโลกกัน ยิ่งเราวนเวียนอยู่กับความคิดความเชื่อแบบเดิมๆของเรา โดยคนในสังคมที่เราอยู่ยังมีความคิดคล้ายคลึงกับเรา อาจทำให้เราเผลอเชื่อว่าความคิดนั้นเป็นความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ในสังคม และเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้อง ห้องแห่งเสียงสะท้อนจึงเสมือนเป็นห้องที่แบ่งแยกคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไว้ มุมมองที่แตกต่างจากห้องแห่งเสียงสะท้อนอื่น จึงเป็นเสียงของคนละกลุ่มคนละพวก ซึ่งนำไปสู่การต่อต้าน และการโจมตีความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะในประเด็นที่อ่อนไหว ทั้งการเผยแพร่เนื้อหาทางการเมือง เชื้อชาติ ศาสนา และกลุ่มความหลากหลายทางเพศ เป็นต้น การแก้ไขปัญหาห้องแห่งเสียงสะท้อนจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคม โดยเริ่มต้นจากตัวเราที่เป็นผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยหลักแห่งความเข้าใจ 3 ประการได้แก่ 1. เข้าใจห้องแห่งเสียงสะท้อน กล่าวคือ เราควรต่างเข้าใจว่าพฤติกรรมการใช้สื่อสังคม และระบบทางเทคโนโลยี เป็นตัวการสำคัญในการกลั่นกรองเนื้อหาให้ถูกจริตกับผู้ใช้ เราอาจลองเปิดประสบการณ์ด้วยการค้นหาสิ่งใหม่ๆ ลองเข้าไปอ่านข้อมูลความคิดเห็นของกลุ่มที่แตกต่าง ลองกดไลค์เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับชุดข้อมูลอื่นๆ ได้ไหลบ่าเข้ามาหาเราบ้าง 2. เข้าใจการรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ คือการรู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล โดยเฉพาะการเข้าใจสื่อสังคมออนไลน์ เราต้องเข้าใจว่าทุกการกระทำของเราส่งผลกระทบต่อตัวเราเองและสังคมในวงกว้างได้เสมอ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิกส่งต่อข้อมูล ข้อมูลนั้นจะถูกส่งต่อกันในเครือข่ายอย่างไม่จบสิ้น ผลกระทบจากการตอกย้ำและหล่อหลอมความคิดความเชื่อนั้น จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น จนนำไปสู่ความขัดแย้งและความเกลียดชังขึ้นในสังคม 3. เข้าใจผู้ที่เห็นต่าง เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือที่สุภาษิตไทยใช้ว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรา หมายถึง เข้าใจความคิด ความรู้สึกหรืออารมณ์ของผู้อื่น โดยไม่เอาตัวเราเองเป็นศูนย์กลาง หรือไม่ยึดติดกับความคิดของเราเพียงฝ่ายเดียว เข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่ผู้อื่นทำ เขาต้องมีเหตุผลหรือความคิดความเชื่อในแบบของเขา แม้จะแตกต่างจากความคิดของเรา แต่เราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ เคารพในความคิดของผู้อื่น แม้จะแตกต่างจากความคิดของตน ในฐานะของการเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งมีมุมมองที่กว้างขวางด้วยการผ่านประสบการณ์ชีวิต ตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตจนถึงปัจจุบัน ผู้สูงอายุจำเป็นต้องกระตุ้นเตือนทุกภาคส่วน ให้ทบทวนพฤติกรรมและบทบาทของตนในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยเริ่มจากผู้สูงอายุได้ค่ะ เตือนตนเองให้ตั้งมั่นอยู่ในหลักแห่งความเข้าใจ 3 ประการข้างต้น ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์คนอื่นๆ และใช้การเตือนผู้อื่น โดยเริ่มจากลูกหลานให้เข้าใจหลักการของห้องแห่งเสียงสะท้อน ผลกระทบ และการรู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในวังวนกับดักแห่งความคิดสุดโต่ง เป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้สูงอายุและลูกหลาน ให้ปรับเจตคติและมุมมองให้เข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นผู้สูงอายุยังสามารถเตือนสังคมเมื่อพบข้อมูลที่ไม่ชอบมาพากล ให้ตรวจสอบและกลั่นกรองก่อนเชื่อหรือส่งต่อ รวมทั้งอาจหาแนวร่วมจากผู้ใช้คนอื่นในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง และหากพบว่าข่าวสารที่บิดเบือน หรือมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายหรือโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นต้น หลักการแห่งความเข้าใจ ห้องแห่งเสียงสะท้อน เข้าใจการรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ และเข้าใจผู้ที่เห็นต่าง สำหรับการเตือนตนเอง เตือนผู้อื่น และเตือนสังคม อาจดูเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ทุกคนสามารถทำได้ ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมและเปลี่ยนแปลงโลกได้ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขึ้นอยู่กับปลายนิ้วที่คลิกหรือกดแป้นพิมพ์ในสื่อสังคมออนไลน์ ว่าคุณจะเลือกเปลี่ยนโลกให้เกิดสงครามแห่งข่าวสารหรือความสันติสุข ท่านสามารถติดตามบทความการรู้เท่าทันสื่อของผู้สูงอายุเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ศูนย์วิชาการด้านการรู้เท่าทันสื่อของผู้สูงอายุ www.iceml.org ให้เสียงโดย ณัฐนิชาจูเกษม